ลา
โอ้
โอ้โหสิ
ขอพามิรักนักชม
เดี๋ยวโอน่าจะทำเสียงหล่อเพื่ออะไร
เป็นถ้ำเป็นเสียงธรรมชาติของผมเองครับ
โอ้โห นี่ทำยังกับเสียงโฆษกวงดนตรีเลย
เอาใหม่เอาใหม่ดิ
ช่วงนี้เพื่อไม่การไม่เสียเวลา
รอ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 
จะนำพาท่านผู้ชมมาพบ
พบ
และสัมผัส
พัดพัดพัด
กับพระเอกที่ท่านรอคอย
รอคอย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 ใครใคร
ขอเสียงมือดังให้กับพระเอกหนุ่มตลอดกาลพระเอกพี่หนุ่มเทพบัญชา หอมหวลสองปรบมือดังๆสักครั้งครับผม
ขอเสียงปรบมือให้กับพระเอก
ขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือนะครับ
พี่หนุ่มเทพบัญชาหอมหวล2นะครับ
นึกว่าคนหนีหมดแล้วยังอยู่ยังฟังมีนะ
รอดูพี่หนุ่มมาแหละ
ผมอนุรักษ์เพลงเก่าเพราะว่าร้องแต่เพลงใหม่ๆกันคนดูรุ่นเก่าเยอะเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ พี่หนุ่มยังไม่ทิ้งเพลงเก่า
เพราะว่าถ้าร้องเพลงใหม่เนี่ยคนดูรุ่นเก่าเขาฟังไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้ ใช่ใช่
แต่ว่าเป็นดนตรีใหม่จะร้องได้ป่ะไม่รู้เนี่ย
บทเพลงที่มีชื่อว่าจดหมายเป็นหมายครับผม
จดหมายเป็นหมันโอ้โห
อ๋อจดหมายเป็นหมันนะฮะ
เอาทุกเม็ดจริงๆพระเอกหัวหน้านี่
ไม่รู้ว่า5 บาท 10 บาทเอาหมดเลย
เป็นดนตรีใหม่นะครับไม่รู้
ดนตรีใหม่ครับผมของเอกราชสุวรรณภูมินะฮะ
ถ้าผมร้องไม่ได้ก็ท่านผู้ชมช่วยผมร้องด้วยนะครับ
FC ไลฟ์สดให้มาได้ครับมาให้มากับพี่หนุ่มได้นะครับ FC ทางไลฟ์สดนะครับ
ลืมพี่หรือยังเล่าน้อง จดหมายที่เคยใส่ซองส่งให้น้องเดือนแล้วผ่านมา ทำไมไม่ตอบไม่ชอบก็จงบอกมา จะได้ไม่เสียเวลาคอยตั้งตานับวันนับคืน หรือมีแฟนใหม่เคลียร์คลอ ปล่อยให้พี่เฝ้ารอ เฝ้ารอคุณมันควันยืน
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
หญิงใดมองผ่าน
ขอบคุณมากครับ
พี่นั้นสุดแสนกล้ำกลืน ไม่นึกว่าแม่ควันยืนจะกลายเป็นอื่นเสียแล้วละเนอ อกเราเอ่ยก็เสียเคยรักกันน้องช่างมา แปรผัน จากฉันไป แล้วหรือ อย่าลืมเสียเล่า
ขอบคุณมากครับผมครับ
พี่เฝ้าแต่คิดถึงเธอ อย่าให้รักละเมอ เพราะเธอเป็นคนเปลี่ยนแปลง จำคืนนั้นได้ไหมน้องวันเพ็ญเดือน งพี่และน้องร่วมลอยกระทง ตั้ง อธิษฐานจะรักกันให้มั่นคง เพิ่งรู้ใจอนงชมยงไม่แน่ไม่นอน ขอบคุณครับ
สุดยอดสุดยอดพี่ชายผมสุดยอด นี่พระเอกหนุ่มตลอดกาลจริงๆนะสุดยอดครับ ไม่แก่ไม่แก่ กำลังงงๆอยู่
จำคืนนั้นได้ไหมน้อง
รับมาลัยด้วยครับ
วันเพ็ญ เดือน
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
12 พี่และน้องร่วมลอยกระทง ตั้ง อธิษฐานจะรักกันให้มั่นคง เพิ่งรู้ใจอนงชมยงไม่แน่ไม่นอน รีบรีบลองไปจะรีบไปดูกุ้งที่วัดหัวกระบอก
โอ้โหไม่ต้องไปหรอกอยู่นี่แหละอยู่นี่อยู่นี่
เดี๋ยวต้องขอบพระคุณท่านผู้ชมมากๆเลยที่อุตส่าห์นั่งชมคณะ
โอ้นี่เขารอพี่หนุ่มเลย
เราเป็นลิเกคณะเล็กนะครับ
ใช่ แค่นี้ก็ดีใจแล้ว
ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมช่วยสงสารและเมตตาลิเกคณะเล็กเอาไว้บ้างนะครับเพราะว่าลิเกคณะเล็กก็ต้อง งานน้อยนะครับ เล่นงานก็ต้องหาวัดที่จ้างถูกๆแสดงกัน
ใช่ใช่ครับ งานนี้ก็กล้ามเกินเหลือเกิน
เล่นเหมือนแทบปิดวิกเลยนะครับ ก็จะหาจัดทีมใหญ่มามากไม่ได้เพราะว่าก็จะขาดทุนนะครับ
ครับผม
ฟังต่อเลยครับจากพระเอก หนุ่มตลอดกาลนะครับเทพบัญชา
บทเพลงที่มีชื่อว่ารักอันตรายนะ
ครับ
เสียดายนางที่จน
ขอบคุณเสียงปรบมือนะครับ
น้องห่างรักจางจากจร ถึง พี่มาก่อนยังถูกเขาทอนละต้นรักจากไกล ลืมพี่ได้ลงวาสนาไม่ส่งเสียแล้วดวงใจ เสียดายปรางก่อนเคยแนบข้างเดี๋ยวนี้เขาไกล น้องรักไม่แน่พอเจอเท่าแก่ ก็แปลเปลี่ยนไป ลืมไอ้หนุ่มเทพบัญชาที่เคยสัญญา
ว้าว
ว่าจะรักจนตาย
สุดยอด
ลืมง่ายใจหญิง กับชายใครลืมง่ายกว่ากัน จากกันเพียง3 วัน โบราณว่านั้นจริงแค่ไหน น้องใหญ่ลืมพี่เพิ่งรู้เดี๋ยวนี้ว่ารักจะมีอันตราย ขอ พ่อ ที่ความรักของพี่ ไม่มีความหมาย ถึงพี่ จน ก็รักหน้ามน นั่นด้วยหัวใจ ขออยู่อย่างชาย ที่ไร้ดวงใจ ไร้คนเมตตา
เพลงนี้เป็นเพลงที่ร้องยากมากเลยนะมันจะหลงเนื้อทีอะแต่พี่หนุ่มร้องได้สุดยอดเลย โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆสุดยอดสุดยอดสุดยอด จริงไหมเนี่ยผมร้องอีกเที่ยวก็ร้องไม่ได้เพราะว่ามันหลงคีย์มันรู้ไหนสูงไหนต่ำไงงง ร้องได้สุดยอดเลย
ตีใหม่ที่ของเอกราช ขอ พ่อ ที่ความรักของพี่ ไม่มีความหมาย
มุกเยอะจริงๆ
ถึง พี่จน ก็รักหน้ามน นั้นด้วยหัวใจ ขออยู่อย่างชาย ที่ไร้ดวงใจ ไร้คนเมตตา
สุดยอดแล้วเพลงนี้ไม่ลบคีย์นะคีย์เดิมด้วย
ไม่ใช่ผมจะบอกไม่ใช่เพลงเนี่ยเมื่อก่อนเป็นของขวัญชัยเพชรร้อยเอ็ดเขาร้อง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เมื่อกี้ท่อนเมื่อกี้เนี่ยนะท่อนที่ก่อนที่สุดท้ายเนี่ยนะของขวัญชัยเนี่ย
มันขึ้นเลยใช่ไหม
ไม่เขาต่ำก็ต่ำแต่ของเอกราชเขาไปแปลงว่าเป็นสูงก็ต่ำเพราะนั้นร้องได้จะต่ำจะสูงปนไปเถอะ
อ๋อ สูงสูงต่ำก็เรื่อง อ๋อ
เมื่อกี้เนี่ย
อ๋อมันเป็นงั้นเอง
เพลงหัวใจอ่ะมันของ
โห
ขวัญชัยเขาต่ำแล้วก็ต่ำแต่ของเอกราชเขามาขึ้นสูงแล้วต่ำร้องไปเถอะที่หลังต่ำหรือสูง
ขวัญใจพระเอก ต่ำ ก็นั่นไงผมก็เลยงงไป ทำไมคือต่ำได้สูงได้
แล้วก็11เฮโลก็ได้นะ ต่ำสูงแล้วมันที่11มันใกล้ดีนะ
11 ไฮโล กินทั้งวง
เอาพี่หนุ่มครับ
ฮะ ต่ำมาสูงอ่ะ
เพลง
อันนั้นไม่ใช่เสียงฮะ
อะไรฮะ
อันนั้นฮัลโหลไฮโลแท้ๆเลยนะ
นี่นะถ้าพรุ่งนี้ผมไม่มีงานนะผมจะมาอีกคืนหนึ่ง
จริงไงมา
เพราะน้องเอกลักษณ์เมตตาธรรมเนี่ยผมไปรับเชิญตั้งแต่โอ้โห
โอ้โห
นับไปทั่วนะตั้งแต่นู่นนานมาก
มันนานมากเอา
เพราะเห็นมาเล่นหลายคืนเนี่ย
20 กว่าปี20 กว่าปี20
อ๋อ
เห็นมาเล่นหลายคืนผมก็พอดีพรุ่งนี้ไปต้อยปอยเปตไง
กว่าปี อ๋อพี่วันเกิด
ไปรับเชิญต้อยปอยเปตเขาก็เลยมาได้ต้องมาคืนนี้ไง
ก็ดีแล้วรีบไปเถอะรีบไปเถอะพี่
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก็ไม่ได้ไปเดี๋ยววันเผาไม่ได้ไปพี่
โอ้ยเขายังไม่ตาย
จะรีบไปทำไมล่ะเฮ้ย งาน
อ๋อพี่ต้อยเหรออ๋อพี่ต้อยบอยเปรต
ก็พรุ่งนี้รีบไปทำไม
อ๋อพี่ต้อยบอยเปรต
เนี่ยจำไว้เนี่ยเพื่อนผู้ชมที่มานั่งวันนี้จำไว้เลยมีพระคุณกับเรามาก
ครับผม สุดยอดสุดยอดสุด
ครับผม
ไม่ไปดูลิเกคณะใหญ่ช่วยดูเราเนี่ยถ้าไปดูกันหมดเราก็ไม่ได้แสดงให้ใครดู
ยอด ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆเลยครับ
ลิเกที่ไม่มีคนดูก็เล่นไม่ได้
ไม่ได้ครับ
เพราะฉะนั้นให้สงสารลิเกคณะเล็กๆไว้บ้างนะครับมาได้แสดงที่ไหนก็ช่วยไปนั่งชมกัน
อึดอัดใจ
ช่วยซื้อพวงมาลัยบ้างพวงสองพวงหรือไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรแต่ว่าช่วยนั่งชมก็ยังดีศิลปินออกมาแสดงเห็นท่านผู้ชมนั่งดูก็มีกำลังใจเล่น
ครับผม
ถ้าออกมาเห็นแต่เก้าอี้เล่นยังไงนะ
โอ้โหใจไม่ดีแล้วพี่โอ้ใจฟอแล้ว
ใจฝ่อแล้ว
พวกนี้คือสุดท้ายใช่ไหม
ใช่ครับผม
แล้วจากวัดนี้ไปที่ไหนต่อ
ก็เดี๋ยวต้องดูทางคนจัดงานว่าเขาจะไปที่ไหนต่อเขาจะไปตามคาราวานเงี้ยนะครับ
อ๋อนี่ตามคาราวาน
ใช่ครับอาศัยแบบนี้นะครับถูกบ้างมากแพงบ้างก็แล้วแต่ทางคนจัดเขาจะเมตตาเรา
แต่พระเอกเทพบัญชาเขาจะตามไปด้วยนะ
โอ้จริงๆพี่หนุ่มพี่หนุ่มนี่นะบอกเลยเขาเป็นคนที่ว่าคำในคำนั้นถ้าบอกว่าเอ้ยวันนี้พี่ไม่สะดวกนะก็คือโอเคไม่มาถ้าว่างมาทันทีนี่เรื่องจริง20
โอ้โหถ้าผมว่าแล้วไปทุกที่อ่ะ
ปีเป็นยังไงเป็นอย่างนั้น
นี่อาจจะมาก็ได้
มาได้ไงไปต้อยปอยเปต
อาจจะไม่ได้คนนี้ไปต้อยก่อน
ต้อยปอยเปต วันเกิดต้อยปอยเปต
ไปต้อยไปเปรตคนนี้วันเกิดพี่ต้อย
แต่ว่าท่านผู้ชมที่นี่ครับมาชมที่นี่นะครับใกล้ๆเป็นวันสุดท้ายพวกนี้มีรับเชิญมาอีกหลายคน
ครับผม ครับผมพวกนี้ยังไม่รู้เลยไม่มีพี่ไม่มีแล้ว
ไม่มีเหรอ
ไม่มีแล้วเขาติดงานกันหมดวันอาทิตย์ด้วย
อ๋อ
ติดกันหมดเลย
เหรอ
อย่างชุดบ้านราชาเขาว่าไลฟ์สดกันไง
แล้วก็
ที่อยู่นี่ก็คุ้มแล้วเนี่ยที่อยู่นี่ก็เหลือแล้วสบายแล้ว
นี่ ได้ตัวนี้ตัวเดียวพอเนี่ย
พี่หนุ่มเขากินอยู่พอดีเลยเนี่ย
ก็ขอบคุณมากครับ
ก็ถ้าหากอยากทราบว่าผมไปแสดงที่ไหนก็เข้าไปที่ Facebook ได้นะครับเทพบัญชานาคสิรินะครับ
ใช่ครับ
ก็จะ
Facebook ของเทพบัญชานาคสิริติดตามทาง Facebook ได้เลยนะครับ
ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ผมไม่รู้จักที่มานั่งชมแล้วก็ทั้งแฟนคลับผมที่ติดตามมาเป็นกำลังใจถ้าหากไม่มีแฟนคลับตามมาผมก็ไปรับเชิญไม่ได้
ครับผม ใช่
ใครจะมาให้รางวัลมาซื้อพวงมาลัยให้อะไรใช่ไหม
ไม่มีไม่มีไม่มีใช่ครับ
ถ้าวันไหนผมไม่มีแฟนคลับแล้วผมก็คงต้องหยุดนะบอกไว้ก่อน
อืม
อยากมาแต่มันมาไม่ได้ไม่มีแฟนคลับมาจะมายังไงล่ะ
นั่นสินั่นสิเห็นใจเห็นใจเข้าใจอยู่
นอกจากว่าลิเกต้องจ้างผมมาผมถึงมา ถ้าผมได้พวงมาลัยผมก็ต้องแบ่งนะพวงละ10 บาท
อ่า
เนี่ยลิเกถ้าหากท่านซื้อพวงมาลัยให้ศิลปินในคณะนะครับ พวงหนึ่ง20 บาท
ใช่
เขาก็จะแบ่งกับหัวหน้าคนละ10 บาทศิลปินก็ได้10
คนละ10 บาท
บาทนะครับ
เพื่อเอาไปค่าน้ำมันรถค่าน้ำค่าอะไรเงี้ย
ท่านผู้ชมคิดดูครับได้สัก10-20 พวงก็หักลบแล้วก็
ไม่กี่บาทนะ
ยังไม่พอค่าน้ำมันจะกลับบ้านเลยนะครับ
ใช่ครับ
ใช่
ก็ขอให้สงสารลิเกคณะเล็กนะครับไม่มีงานนี่ถ้าเป็นลิเกคณะใหญ่ต้อง
ยิ่งตอนนี้ผมเหมือนมาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับการวงการเลยนะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
เราเป็นลิเกคณะเล็ก
มันเหมือนเริ่มลืมหนึ่งใหม่เลย
เราเป็นคณะลิเกคณะเล็กที่ไม่ดังแล้วก็ต้องทำใจมาอย่างนี้
ใช่ใช่
ถ้าลิเกคณะดังเขาหางานผลิตแสดงงานศพงานวัดงานบวชก็คืนละ70,000 80,000 แสนกว่า
ใช่ อืม
ของเราก็ไม่มีใครหาก็จำเป็นต้องมาตาม
ขนาด 40,000นะต่อแล้วต่ออีก
งานคาราบาว
คาราวาน
คาราวานคาราวาน
คาราวาน
คาราวานฮะ
คาราวานนะ
คาราวานครับผม
ก็ต้องอาศัยอย่างนี้ไปนะ
ครับผมอาศัยนี้ก่อน
ทีแรกผมก็นึกว่าเป็นแค่เอกลักษณ์คนเดียว
ทำไมฮะ
พี่หนุ่มมาด้วยเหรอ
ก็เนี่ยผมก็ถึงผม
มันผลกันมันจำไม่ได้คาราบาวคาราวาน
อ๋อ
พี่หนุ่มนานๆเขามาทีเม็ดเยอะนะ
โอ้
โอ้
ไปยัง
ฮะ
ให้ผมไปได้ยัง
เอาจะไปแล้วเหรอจริงๆโอ้โหร้องเพลงเพราะน่าจะเพลง
มาชกมา ฮะ
นี่จะเพลงไม่ได้เหรอ นี่จะเพลงได้เหรอ
อะไร
ถือว่าแถมผู้ชม
แถมผู้ชมนะ
แถมแฟนคลับเขา
เพลงเหรอโอ้โหพอแล้ว
แถ ม
เนี่ยลิเกเนี่ยต้องมาดูลิเกตาโตเนี่ยหายากนะลิเกตา
คุณพี่อยากฟังเพลงอะไรครับ อยากฟังเพลงอะไรฮะอยากฟังเพลงอะไรฮะ ขอเพลงบอกอยากฟังเพลงอะไรให้พี่หนุ่มร้องให้ฟัง
เพลงอะไรดีอ่ะเดี๋ยววันนี้ก่อนนะ
ไม่เป็นไร
อ่ะ
อะไรก็ได้
เพลงอะไรก็ได้ นานๆมาทีร้อง
หัวหน้ามีด้วยเหรอเพลงอะไรก็ได้
มีครับผมร้องโดยพี่หนุ่มเทพบัญชาครับผม
ไปนานๆไม่เจอยังไงก็รอนะ
รอ
นี่แฟนคลับจริงๆผมมีมากกว่านี้นะนี่ผมไปใต้มาเขาโกรธผมไม่มีใครมา
จริงทำไมอ่ะ
เขาโกรธผมหมดแล้วเนี่ย
ทำไมครับพี่
ไม่รู้เหมือนกัน ผมไปเที่ยว นี่เหลือมาแค่นี้เดี๋ยวคนที่มานี่ไม่โกรธเนี่ย
อ๋อ
คนที่ไม่มานี่โกรธ
ที่เขาโกรธเพราะเขาห่วงพี่ ที่เขาโกรธเพราะเขาห่วงพี่เขาห่วงพี่ไปทะเลใต้อ่ะ โอ้โห
ไม่มี
ไปสักไกลเชียว
เอา ไม่มีแต่ดนตรีไม่มีอะครับ ดนตรี
สวัสดีครับสวัสดีคนของใจแล้วก็สวัสดีพี่มดด้วยครับขอบคุณครับ
เพียงนิดเพียงหน่อยน้อยใจจนเดือย
โอ้ยสุดยอดจับมือจับมือหน่อยจับมือหน่อย
พี่งอจนเหนื่อยพี่งอจนเหนื่อยหนักหนา
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ผิดหูหน่อยเดียวไม่เลี้ยวหน้ามาไม่รักไม่ปรารถนาไม่อยากจะมาคอยเอาใจ
สวัสดีครับสวัสดีคนของใจด้วยครับแล้วก็สวัสดีพี่มดด้วย เฮ้เฮ้
ยิ่งงอยิ่งงอนขอนวันยังคำ หน้างำหน้าความหน้างำหน้าความงามไหม จะเย้าหยอกเอิญเมื่อนี้ร่ำไปไม่รู้จะโกรธไปไหนท้อใจท้อใจพี่จริง อยากจะหยิกเนื้อขาวๆกลัวคนเจ้า น้ำตาอยากจะแกล้งทรมาไปหาอื่นแอบอิงกลัวจะกินยาตายถ้าผิดใจจริงๆยิ่งทำเฉยนิ่งก็ยิ่งได้ใจ ทำไงดีไม่รู้เมื่อไรหายโรคละแน่ พี่คิดจนแย่พี่คิดจนแย่เต็มที่ ความรักสิ่งเดียวเหนี่ยวรั้งพี่นี้หายงอนให้หอมแก้มทีเท่านี้เท่านี้ก็พอ
เพลงนี้เพลงของใครฮะต้นตำรับเลยดังเดิมเลยของใครเพลงนี้
พวกเพลง ธานินครับเพลง
ของธานิน
ลูกหลุงลูกหลุงตอนหลังก็พวกลูก
อ๋อ แล้วเอามาก็มาร้อง
ลุงก็มาร้องนี่มันเสียงคีย์ต่ำไปนิดนึง
ใช่ใช่
วันนี้ร้องลงหายโกรธกันหมดทุกคนแล้วนะครับวันนี้
<laughs> หายโกรธแล้วหายโกรธแล้ว วันนี้วันเกิดของคนของใจด้วยนะครับขอให้ร่ำขอให้รวยสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ พี่
ดีกันดีกันดีกันทุกคนนะครับดีกัน
งอนะงอนะ
อยากจะหยิกเนื้อขาวๆกลัวคนเจ้าน้ำตาอยากจะแกล้งทรมาไปหาอื่นแอบอิงกลัวจะกินยาตายถ้าผิดใจจริงๆยิ่งทำเฉยนิ่งก็ยิ่งได้ใจ ทำไงดีไม่รู้เมื่อไรหายโรคละแน่ พี่คิดจนแย่พี่คิดจนแย่เต็มที่ ความรักสิ่งเดียว เหนี่ยวรั้งพี่นี้หายงอนให้หอมแก้มทีเท่านี้เท่านี้ก็พอ
พูดแล้วนะพูดแล้วนะ พูดแล้วนะหายโกรธหอมแก้มทีอ่ะ
หายโกรธแล้วครับอะไรผิดพลาดต้องขออภัยนะครับถ้าผมไม่มีแฟนคลับก็ไปรับเชิญต่อไปไม่ได้นะครับก็อย่าเพิ่งกลับนะครับเดี๋ยวอีกไม่กี่คน
ใช่ครับ
นั่งเป็นกำลังใจถ้าท่านลุกหมดก็ไม่รู้จะร้องให้ใครฟัง
ใช่
เดี๋ยวจะเสียเวลาก็ขอบพระคุณทุกท่านผู้ชมที่ผมไม่รู้จักมานั่งชมลิเกคืนนี้แล้วก็ทั้งแฟนคลับที่มาวันนี้แล้วก็ที่มาไม่ได้ก็ยังฝาก กำลังใจมาให้บ้างนะครับก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับ
ครับผม
ก็พรุ่งนี้มาชมกันอีกคืนหนึ่งนะครับคืนสุดท้ายเอาใครต่อไปร้องต่อเลย
ใช่ครับ ปรบมือให้กับพี่หนุ่มสักครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณพี่หนุ่มมากครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะกลับบ้านดึกนะครับ ร้องต่ออย่าเพิ่งกลับบ้านกันนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่หนุ่มมากครับผม
ขอบคุณมากครับ ฟังจากในทีมงานท่านต่อไปเลยครับ
วันนี้เป็นวันเกิดของคนของ